สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเปิดสูตรสำเร็จ 7 ขั้นตอนการทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์แบบมือโปรนะครับ สำหรับคอร์สนี้นะครับก็จะเป็นมินิคอร์สก็จะมี EP อยู่หลายตัวนะครับ ก็ให้เริ่มดูตั้งแต่ A B C D E นะครับ แล้วก็ต่อด้วย 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอต่อกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ หัวข้อภาพรวมเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ บทเรียนทำความรู้จักเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ ภาพรวม ครับสำหรับมือใหม่นะครับ คนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเว็บไซต์นะครับ เพราะว่ายุคสมัยนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ คนรุ่นใหม่ก็จะโตมากับพวกแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือเป็นแอปที่อยู่บนมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยก็คือเริ่มรู้จักกับเว็บไซต์นะครับ เพราะว่าเว็บไซต์นี่ก็คือเป็นยุคแรกๆของอินเทอร์เน็ตเลยก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักเว็บไซต์คอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่เน้นไปในเรื่องของวิดีโอนะครับ ก็คือให้สมาชิกที่สนใจเรียนรู้เนี่ยนะครับ เข้าระบบแล้วก็มีการชำระเงินนะครับ มีระบบสมาชิก ระบบการซื้อขายอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบเว็บคอร์สนะครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับ เป็นคอร์สสอนออนไลน์นะครับ ก่อนที่เราจะมารู้จักเว็บคอร์สนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเว็บไซต์มันมีเว็บไซต์อะไรบ้างนะครับ ก็คือเราจะได้รู้ว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็คือแนวเว็บไซต์เนี่ยถ้าจริงๆ ถ้าแบ่งกันจริงๆ ตามหลักทางการทั่วไปนะครับ ก็อาจจะแบ่งได้มากกว่าที่ผมทำให้ดูนะครับ แต่ว่าเราก็เอาแบบบ้านๆก็แล้วกันนะครับ แบ่งตามที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ผมก็อยากจะแนะนำก็แล้วกันนะครับ ก็คือเว็บไซต์ที่เห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็จะมีพวกเว็บข่าวสารนะครับ หรือว่าพวกข่าวเว็บบันเทิงเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในหมวดนี้ก็จะเป็นพวกเว็บเฉพาะทางนะครับ เว็บเฉพาะทางก็เช่น เว็บที่เจาะลึกในเรื่องนั้นๆนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีเว็บที่ทำขึ้นมาในรูปแบบอื่นๆด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเว็บส่วนตัวนะครับ เว็บส่วนตัวก็เช่น เว็บที่เราใช้สำหรับการโปรโมทสินค้าของเรานะครับสำหรับการขายสินค้าอะไรของเรานะครับ ส่วนตัวหรือว่า ขายในนามของบริษัทนะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ present เป็นการถ่ายทอดนะครับ ให้เห็นรูปแบบธุรกิจของเรานะครับ ผ่านทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นพวกเว็บบล็อก บทความอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการเขียนบล็อก ก็คือเขียนบทความมีรูปภาพมีตัวหนังสือนะครับที่อยู่ในเรื่องนั้นๆนะครับ ในหัวข้อนั้นๆนะครับ เราก็จะถ่ายทอดออกมาผ่านเว็บบล็อก หรือว่าเว็บบทความนะครับ สาระบทความอะไรต่างๆนะครับ ก็คือถือว่า ในหมวดนี้ก็ถือว่าเป็นเว็บส่วนตัวนะครับ แล้วก็เว็บไซต์หน้าเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แนว Landing Page Sale Page นะครับหรือว่า Funnel นะครับ เว็บพวกนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการโปรโมทสินค้าเฉพาะตัวนะครับ เช่น ในบริษัทของเราใน ร้านของเราเนี่ยมีสินค้าหลายตัวนะครับ แต่เราต้องการที่จะโปรโมทสินค้าเฉพาะเจาะจงแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้เป็นพวกเว็บไซต์แนวเว็บไซต์หน้าเดียวนะครับ หรือว่า Landing Page Sale Page นะครับ แล้วก็ไอตัว Funnel เนี่ยก็คือจะมีระบบที่คล้ายๆกันกับ Landing Page นะครับ หรือว่า Sale Page แต่ว่า Funnel ก็จะมีความซับซ้อนนะครับในเรื่องของการทำหน้าที่นะครับเป็นกรองผู้เข้าชมนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ ดึงดูดผู้เข้าชมนะครับด้วย เทคนิคต่างๆนะครับ ด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ใน Funnel นั่นเองนะครับ แล้วก็เว็บไซต์ e-commerce นะครับหรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีรูปแบบของตะกร้าสินค้านะครับ ก็คือ จะมีสินค้าวางอยู่ที่หน้าใดหน้าหนึ่งของเว็บไซต์แนวนี้นะครับ แล้วก็ผู้เข้าชมก็สามารถที่จะเลือกเพิ่มสินค้าหรือว่า add เข้าไปในตะกร้าได้นะครับ แล้วก็ทำการชำระเงินด้วยรูปแบบต่างๆนะครับ ที่เว็บไซต์นั้นๆมีให้ เช่น รูปแบบโอนเงินนะครับ รูปแบบบัตรเครดิต หรือว่ารูปแบบอื่นๆนะครับ แล้วก็เว็บไซต์แนวเว็บคอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือเว็บไซต์แนวนี้นั่นเองที่เราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับ เว็บไซต์คอร์สออนไลน์ก็คือเว็บไซต์ที่คล้ายๆกับเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซนะครับ มีระบบสมาชิก มีระบบการซื้อขายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเว็บไซต์แนวนี้เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้สมาชิกเนี่ยเข้าระบบ แล้วก็เข้าไปเรียนในส่วนของพื้นที่สำหรับให้เรียนนะครับ และผู้เรียนก็สามารถที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับในการเรียนรู้ในระบบนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเว็บไซต์ นะครับเว็บคอร์สออนไลน์เนี่ยมันมีส่วนผสมของเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซนะครับผสมอยู่ในเว็บคอร์สออนไลน์นะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเว็บไซต์ Landing Page หรือว่า Sale Page หรือว่า Funnel ได้ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ จัดการมันหรือว่าเราจะทำมันเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็คือเว็บไซต์เว็บคอร์สออนไลน์นี่สามารถทำได้นะครับ นอกจากนั้นมันก็ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเว็บส่วนตัวเว็บบริษัท หรือว่าเว็บบล็อกบทความได้ด้วยนะครับ ก็คือมันสามารถเขียนบล็อกได้นั่นเองนะครับ ก็คือ เว็บคอร์สออนไลน์นะครับมันก็มีหลายระบบนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่นิยมกันนะครับ โดยเฉพาะเว็บที่ผมจะพาทำเนี่ยก็จะทำขึ้นด้วย WordPress นะครับ แล้วไอ้ตัว WordPress เนี่ยมันก็เขียนบล็อกได้ดีนะครับ ก็คือมันเก่งเรื่องการเขียนบทความได้นั่นเองนะครับ ก็คือมันมีส่วนผสมของ เว็บบล็อกอยู่ด้วยนั่นเองก็คือเราสามารถใช้งานได้นะครับ แล้วก็ มันก็ยังสามารถที่เป็นเว็บเฉพาะทาง หรือว่าเป็นเว็บข่าวสารก็ขึ้นอยู่กับเราจะเพิ่มเติมปลั๊กอินอะไรเข้าไป เราก็สามารถที่จะ ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเว็บคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นเว็บที่มีแทบจะทุกระบบนะครับ รวมอยู่ในนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะระบบสมาชิก กับระบบอีคอมเมิร์ซนะครับ ก็คือรวมอยู่ในคอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือแทนที่เราจะขายสินค้านะครับ ขายสินค้าแบบปกติทั่วไป สินค้าของเราก็เปลี่ยนเป็นคอร์สออนไลน์แค่นั้นเองนะครับ ก็คือวิดีโอที่เราอัพเข้าไปในระบบของเรานะครับ เปลี่ยนเป็นสินค้าของเรานะครับ เวลาสมาชิกมาซื้อขายก็แทนที่จะเป็นซื้อสินค้าทั่วไปนะครับ ที่จับต้องได้นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นซื้อเป็นคอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับ สำหรับรูปแบบการใช้งานนะครับ การใช้งานเว็บไซต์คอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือ ในฐานะที่เราสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของเว็บไซต์คอร์สออนไลน์นะครับ เราจะใช้งานมันยังไง แล้วเราจะมีคอร์สออนไลน์นะครับ แล้วเราจะให้ผู้สนใจเนี่ยเขา สนใจแล้วเขาจะมาสมัครยังไง จะมาซื้อคอร์สยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมีรายได้ยังไงนะครับ จริงๆแล้วผมอยากให้ไปดูในบทถัดไปนะครับ จะเป็นวิดีโอแนะนำนะครับ เกี่ยวกับรูปแบบการทำรายได้นะครับ กับคอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือสมมุติว่าเรามีเคล็ดลับความรู้นะครับ เรามีข้อมูลบางอย่างนะครับ ที่เราคิดว่าถ้าเราถ่ายทอดออกมาเป็นวิดีโอนะครับ ออกมาเป็นหัวข้อต่างๆ ออกมาเป็นบทเรียน ซึ่งบทเรียนเนี่ยก็จะอยู่ในแต่ละหัวข้อเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เอาบทเรียนแต่ละบทเรียนของเราที่เป็นวิดีโอนะครับ ที่เราถ่ายทอดออกมานะครับ อัปโหลดขึ้นไปบนระบบคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ แล้วเราก็ให้เว็บไซต์คอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยที่เรามีเนี่ยนะครับทำหน้าที่เป็นเว็บไซต์ที่ขายคอร์สออนไลน์ให้เรานะครับ โดยเราอาจจะดึงดูดผู้เข้าชมเข้ามาที่เว็บไซต์ของเราด้วยวิธีการต่างๆนะครับ เมื่อผู้เข้าชมสนใจเขาอยากสมัครเรียนคอร์สของเรานะครับเขาก็จะสมัครสมาชิกเข้าระบบก่อนที่เขาจะเข้าระบบได้ก็จะต้องมีการสั่งซื้อคอร์สออนไลน์ของเรา เพราะฉะนั้นเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยมันก็จะมีทั้งระบบสมาชิก แล้วก็การสั่งซื้อสินค้านะครับ ก็สินค้าในที่นี้ก็คือคอร์สออนไลน์นั่นเองนะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วนะครับ ในรูปแบบของ Payment นะครับ ก็คือ Payment Gateway ของเราเนี่ยเราจะให้มันมีตัวไหนบ้างนะครับ เราก็สามารถกำหนดได้ เช่น คนไทยเราอาจจะนิยมในการชำระแบบโอนเงินนะครับ แล้วก็แจ้งทางไลน์นะครับ แล้วก็ เจ้าของเว็บไซต์นะครับหรือแอดมินเนี่ยก็จะมาทำหน้าที่เป็นอนุมัติคอร์สนะครับ คนที่ซื้อคอร์สออนไลน์ของเราเขาถึงจะสามารถเข้าเรียนได้นะครับ หรือเราจะเลือกใช้เป็นระบบให้ทำการชำระผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับค่ายบัตรเครดิตในเว็บไซต์ของเรานะครับ ด้วยวิธีการง่ายๆนะครับ แล้วก็เมื่อมีคนซื้อคอร์สออนไลน์ของเราผ่านบัตรเครดิต เราอาจจะไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องมาคอยอนุมัติให้นะครับ ผู้เรียนก็สามารถที่จะได้รับอนุมัติโดยอัตโนมัติ เมื่อมีการชำระเงินเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์นะครับ ก็จะสามารถเข้าเรียนได้ในระบบสมาชิกที่มีคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ แล้วก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่เขาสามารถควบคุมจัดการได้ง่าย ๆนะครับ ก็คืออยู่ในระบบคอร์สออนไลน์ของเราทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเว็บไซต์ของเราเลือกที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยชำระเงินด้วยระบบพวกบัตรเครดิต หรือว่าตัวอื่นนะครับที่มันสามารถที่ตั้งค่าให้มันเป็นอัตโนมัติได้เนี่ยนะครับ เราก็แทบจะไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับระบบสมาชิก หรือว่าระบบการอนุมัติอะไรต่างๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากก็จะทำทั้ง 2 ระบบนะครับ เช่น คนไทยอาจจะถึงแม้ว่าจะชำระเงินเสร็จแล้วก็อาจจะอยากจะพูดคุยกันทางไลน์อาจจะอยากแจ้งการโอนเงินอยู่ดีนะครับ เราก็เอาทั้ง 2 ระบบมารวมกันเลยนะครับ ใครอยากให้อนุมัติให้ก็เลือกเป็นโอนเงิน ใครอยากจะให้ระบบอัตโนมัติเลยก็เลือกเป็นชำระผ่านบัตรเครดิต PayPal หรือว่าอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับ เช่น True Money นะครับ Wallet อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับก็มีตัวเลือกให้นะครับ ซึ่งการเลือกตัวเลือกเหล่านี้นะครับ มันก็ทำได้ไม่ยากแล้วนะครับในสมัยนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวอย่างนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของเว็บไซต์เนี่ยถ้าเราจะขายคอร์สนะครับแล้วมีผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับเขาจะทำยังไง แล้วระบบมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคร่าวๆนะครับ ครับสมมุติว่านี่คือตัวอย่างเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ของเรานะครับ สมมุติว่า เมื่อผู้เยี่ยมชมเขาเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราแล้วนะครับ เว็บไซต์เนี่ยเราสามารถที่จะเอาคอร์สออนไลน์มาวางไว้ที่หน้าไหนก็ได้นะครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นแค่หน้ารวมคอร์สหรือว่าหน้าใดหน้าหนึ่งนะครับ เช่นผมอาจจะเอามาวางไว้ที่หน้าแรกเลยแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ในเว็บไซต์ Create Web Course เนี่ยผมเลือกที่จะให้หน้าแรกเนี่ยมันออกแนวๆเป็น Landing Page หน่อยๆนะครับ ก็คือไม่อยากจะเอามาวางไว้นะครับ อยากจะใส่รายละเอียดส่วนอื่นๆมากกว่านะครับ ผมก็เลยทำเป็นสไตล์ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำเป็นเมนูขึ้นมาให้แทนหรือว่าทำปุ่มต่างๆ แทรกขึ้นมาให้แทนเพื่อที่ให้ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์เนี่ยเขาสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับคอร์สหรือว่าเกี่ยวกับหน้ารวมคอร์สเรียนนะครับที่ผมเลือกรวมไว้หน้าหนึ่งนะครับ เช่นผมเลือกรวมไว้ที่หน้าซื้อคอร์สเรียนนะครับเมื่อผู้สนใจเข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเขาสนใจเขาอาจจะคลิกเข้าไปที่เมนูนี้เลยนะครับหรือว่าอาจจะคลิกจากปุ่มใดปุ่มหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ นี่ก็คือหน้ารวมคอร์สของเว็บไซต์ Create Web Course นะครับซึ่งระบบคอร์สออนไลน์ของเว็บไซต์ Create Web Course นะครับหรือว่าของพวกเรานะครับถ้าจะทำนะครับก็สามารถมีระบบแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือเป็นระบบการชำระเงินด้วยรูปแบบต่างๆนะครับด้วยตัวเลือกต่างๆเช่นอย่าง Create Web Course ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งระบบรับชำระเงินนะครับด้วยบัตรเครดิตนะครับการโอนเงินก็มีนะครับหรือว่าชำระผ่าน True Money Wallet ก็ได้นะครับหรือ Rabbit Line Pay นะครับหรือ Prompt Pay นะครับหรือแม้แต่ให้ผู้สนใจหรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเขาสามารถเลือกผ่อนชำระได้นะครับโดยเลือกผ่อนชำระโดยตรงกับค่ายบัตรเครดิตเหล่านี้นะครับก็คือสามารถให้ผ่อนได้ 0% นาน 6 เดือนเลยอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มระบบการชำระเงินแบบเนี้ยเข้ามาไว้ในระบบคอร์สออนไลน์ของเราได้นะครับ อย่างเว็บไซต์ Create Web Course นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 คอร์สนะครับเมื่อเขาสนใจคอร์สใดคอร์สหนึ่งแล้วนะครับเขาก็อาจจะเข้ามาในคอร์สนั้นๆนะครับโดยการคลิกเข้าไปในแต่ละคอร์สนะครับสนใจคอร์ส 9x นะครับสมมุติว่าเขาคลิกเข้าไปในคอร์ส 9x มันก็จะมีรายการรายละเอียดของคอร์สนะครับแล้วก็อะไรต่างๆที่จะอธิบายคอร์สนี้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกที่จะเขียนบรรยายได้ทั้งหมดนะครับ อาจจะเขียนสั้นเขียนยาวก็ได้นะครับแล้วในส่วนของ เนื้อหาคอร์สเนี่ยนะครับมันก็จะมี หัวข้อนะครับ นี่ก็คือหัวข้อต่างๆนะครับ แล้วในแต่ละหัวข้อก็จะมีบทเรียนนะครับบทเรียนย่อยๆของหัวข้อนั้นๆนะครับก็คือเป็นวิดีโอของเรานั่นเองนะครับทีนี้เมื่อผู้สนใจเขา สนใจประมาณนึงแล้วล่ะเขาอาจจะมาดูหัวข้ออะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เขาสนใจที่จะสั่งซื้อแล้วนะครับเขาก็อาจจะเลือกหยิบใส่ตะกร้าตรงนี้นะครับซึ่งการเลือกหยิบใส่ตะกร้าเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะอยู่ในหน้ารวมคอร์สเลยก็ได้นะครับก็คือจะมีตะกร้าแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาคลิกเข้าไปในคอร์สนะครับเขาก็สามารถมาหยิบใส่ตะกร้าตรงนี้ได้เหมือนกันนี่ก็คือผมอธิบายระบบคร่าวๆนะครับของระบบ Payment นะครับสมมุติว่าเขาเลือกคอร์สนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นเหมือนกับหน้าสรุปราคานะครับ แล้วก็ คลิกที่ดำเนินการสั่งซื้อแบบนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลนะครับให้ผู้สนใจนะครับที่กำลังจะเป็นลูกค้าของเราเนี่ยนะครับเขากรอกชื่อนะครับก็จะเป็นเหมือนกับการ สมัครสมาชิกไปในตัวเลยนะครับ ก็มีกรอกชื่อนะครับนามสกุลอีเมลนะครับเบอร์โทร แล้วก็ชื่อผู้ใช้นะครับก็คือการตั้งชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสรุปยอดรวมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาก็จะมาเข้าสู่ขั้นตอนการเลือกรูปแบบการชำระเงินนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะเลือกระบบไหนมาบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าเราเลือกระบบตามที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ทำได้ไม่ยากนะครับสมมุติว่าผมเลือกระบบนี้มาประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆนี่สามารถเลือกได้มากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ผมเอาแค่นี้พอนะครับ ก็เป็นตัวเลือกให้กับลูกค้าของเราแค่นั้นเองนะครับ อย่างในเว็บไซต์ Create Web Course นะครับ ก็จะมีระบบรับชำระนะครับ ให้ลูกค้าสามารถชำระได้โดยการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระบบทั่วๆไปนะครับ ที่พื้นฐานที่สุดก็คงต้องใช้ระบบนี้นะครับ แล้วก็รับชำระได้ผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถกรอกบัตรเครดิตเว็บไซต์เรานี่ก็คือจะไม่ได้เก็บข้อมูลนะครับ แต่ว่าข้อมูลก็จะถูกส่งไปที่ตัวกลางก็คือทางค่ายอย่างตัวนี้ก็คือของค่ายโอมิเซเขานะครับ หรือว่าชื่อใหม่ของเขาก็คือ OPN นะครับ เป็นตัวกลางให้เรานะครับ หรือว่าระบบผ่อนชำระก็มีให้เลือกนะครับ อย่างระบบผ่อนชำระเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้มีสถาบันการเงินไหนบ้างนะครับที่เข้าร่วม แล้วก็จะให้แต่ละสถาบันนั้นนะเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะให้มีการผ่อนชำระได้กี่เดือนนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เช่นของแบงก์กรุงเทพนะครับ ก็จะมีระบบให้ผ่อนชำระได้นะครับ 4 เดือนกับ 6 เดือนนะครับ ส่วนของกสิกรนะครับ 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนนะครับ อย่างกรุงศรีนะครับ 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือน ตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ สมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นของค่ายกสิกรนะครับ ของเราเนี่ยให้ลูกค้าสามารถผ่อนได้ 0% นะครับ นาน 3-6 เดือนแบบนี้นะครับ ก็หมายความว่าสมมุติว่ายอดเนี้ยนะครับ ก็เอามาแบ่งออกเป็น 3 เดือน หรือว่าเอามาแบ่ง 6 เดือน แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ เช่นลูกค้าเลือกที่ 6 เดือนนะครับ มันก็จะ เฉลี่ยออกมาแล้วตกเดือนละ 2,117 บาทนะครับ ซึ่ง เราไม่ได้คิดดอกเบี้ยกับลูกค้าเลยนะครับ ให้ลูกค้าสามารถผ่อนได้ 0% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าของเรานะครับ ที่บางครั้งนะครับยอดมันอาจจะสูงนะครับ เขาอาจจะอยากจะสั่งซื้อคอร์สของเราเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่อยากจะชำระเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับ ก็สามารถเลือกผ่อนแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือระบบที่เราสามารถเลือกเข้ามาใช้ในระบบเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ของเราได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ในคอร์สหลักของเราก็จะมีสอนนะครับ นี่คือการผ่อนแบบบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการชำระผ่าน อินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับ ก็คงจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมกันเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับ แต่ก็มีรองรับไว้ให้นะครับ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าเลือกตัวเนี้ยนะครับ ก็สามารถทำรายการ แล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์ที่ลูกค้าใช้งานอินเทอร์เน็ตแบงกิ้งนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็นการชำระผ่าน ก็คือไม่ใช่เป็นการชำระผ่านมือถือนั่นเองนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกค้าทำรายการผ่านมือถือนะครับ เขาก็อาจจะมาเลือกเป็นตัวนี้นะครับก็คือชำระผ่าน Mobile Banking นะครับก็ในแต่ละเครื่องมือถือของลูกค้าก็จะมีสมมุติว่ามีแอปเหล่านี้อยู่นะครับเขาก็สามารถเลือกแอปนั้นๆได้แล้วก็ทำรายการได้อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าเขาอาจจะ เลือกใช้ชำระผ่านพร้อมเพย์นะครับก็สามารถเลือกตรงพร้อมเพย์นะครับแล้วเวลากดที่สั่งซื้อเนี่ยมันก็จะสามารถไปทำตามขั้นตอนของพร้อมเพย์เลยนะครับ หรือว่าชำระผ่าน True Money Wallet นะครับก็สามารถทำตามขั้นตอนของ True Money Wallet ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า Rabbit Line Pay นะครับก็เป็นขั้นตอนของ Rabbit Line Pay ไปนะครับ ตรงนี้นะครับลูกค้าของเราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ สมมุติว่าเขาเลือกแบบใดแบบหนึ่งนะครับ อาจจะมาติ๊กตรงนี้แล้วก็ทำการสั่งซื้อนะครับถ้าลูกค้า เลือกทำรายการนะครับด้วย ระบบที่มันไม่รองรับการอนุมัติคอร์สให้แบบอัตโนมัติเช่นระบบโอนเงินเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเนี่ยมันเป็นระบบดั้งเดิมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของแอดมินนะครับก็คือเจ้าของ เว็บไซต์คอร์สออนไลน์แบบเราเนี่ยนะครับเป็นคนคอยอนุมัติให้ลูกค้าแต่ถ้าลูกค้าเขาเลือกทำรายการผ่านพวกระบบบัตรเครดิตหรือว่าตัวที่มันรองรับอย่างพวกระบบพวกนี้ก็รองรับนะครับ พวกระบบเหล่านี้นะครับระบบคอร์สออนไลน์ของเรามันก็จะอนุมัติคอร์สเรียนให้กับลูกค้าได้เลยนะครับเมื่อลูกค้ากดสั่งซื้อนะครับแล้วก็ทำขั้นตอนการสั่งซื้อจนชำระเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับ ระบบมันก็จะพากลับไปที่ หน้าสำหรับผู้เรียนนะครับก็จะเป็นหน้าเป็น panel หลังบ้านนะครับของผู้เรียนก็คือจะพาลูกค้าเข้าระบบเลยนะครับแล้วก็พาเข้าไปในคอร์สที่อนุมัติแล้วพร้อมสำหรับให้เรียนได้เลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะครับอย่างเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ของเรานะครับลูกค้าก็สามารถที่จะล็อกอินเข้าระบบได้ ลูกค้าสามารถเข้าระบบได้แบบนี้นะครับก็ใส่ชื่อ username password แล้วก็เข้าระบบเรียนได้ปกติเหมือนกับระบบสมาชิกของเว็บไซต์ต่างๆนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าระบบคอร์สออนไลน์ของเราเนี่ยนะครับมันก็จะมีระบบคอร์สออนไลน์ที่เป็น เนื้อหาเป็นบทเรียนเป็นหัวข้อบทเรียนให้ลูกค้าสามารถเข้าเรียนเป็นวิดีโอนะครับเป็นสามารถดูวิดีโอได้แล้วก็เรียนรู้ในระบบของ LMS ของเราเองได้นั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับสำหรับในฐานะลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บไซต์แล้วเขาซื้อคอร์สเรียนกับเรานะครับจนเขาเป็นสมาชิกของเราเป็นนักเรียนของเรานะครับ ซึ่งในระบบเว็บคอร์สของเรานะครับมันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับที่มีให้ทั้งผู้เรียนนะครับมีให้ทั้งผู้สอนมีให้ทั้งแอดมินสมมุติว่าแอดมินกับผู้สอนเป็นคนเดียวกันก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้นะครับรองรับให้ทั้งหมดแผงควบคุมของนักเรียนก็จะเป็นอีกแบบนึงแผงควบคุมของผู้สอนก็จะเป็นอีกแบบนึงอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะเป็น panel ภายในนะครับที่แยกเป็นสัดเป็นส่วนไว้ให้อย่างเป็นระบบนะครับ สำหรับคนที่มีของนะครับแต่ไม่มีเว็บคอร์สปล่อยของนะครับที่เป็นเว็บไซต์ของคุณเองจริงๆนะครับ อยากเอาเคล็ดลับความรู้ของคุณนะครับมาทำเป็นวิดีโอขายบนเว็บไซต์ที่เป็นของคุณเองจริงๆนะครับหรือเรียกว่าขายคอร์สออนไลน์นั่นแหละครับผมมีกลุ่มที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมจะมีคอร์สเรียนตัวเต็มนะครับที่มีให้คุณมากกว่าที่คุณดูวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าวิดีโอนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคอร์สเรียนตัวเต็มของเรานะครับให้เข้าไปที่กลุ่มที่ผมเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับย้ำนะครับว่าคอร์สเรียนนี้แจกฟรีนะครับเป็นคอร์สตัวเต็มเลยนะครับจัดเต็มให้พิเศษสำหรับคนที่เข้ากลุ่มในช่วงนี้นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับเข้ากลุ่มไปรับคอร์สฟรีกันได้เลยนะครับ ผมมีข่าวดีมาบอกครับสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สฟรีนะครับที่เจาะลึกเรื่องการทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์จริงจังคอร์สที่ผมเคยทำขายราคา 8,000 กว่าบาทแต่วันนี้ผมกำลังเอามาแจกฟรีในกลุ่มลับนะครับ ขอแค่กดติดตามช่อง YouTube LandyCourse ไว้ตอนนี้เลยนะครับแล้วไปเข้าร่วมกลุ่มลับทาง Facebook ได้เลย ดูตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับกดเข้าร่วมแล้วรอผมอนุมัติได้เลย